งานเรียบร้อยดีมากครับ มีความแข็งแรงตามที่เรามุ่งหวังไว้
งานรีโนเวทหน้าต่างและประตูบ้านของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมทัพนีเพิร์จาก Siampeerless อีกเช่นเคยนะครับ และตอนนี้นะครับ ช่างก็กำลังขึ้นบานประตูอยู่ ซึ่งอุปกรณ์ในการทำบานประตูตัวนี้นะครับ ก็จะมีเหล็กกล่องขนาดสามคูณหนึ่งนิ้ว แผ่นเหล็กเจาะรูลายจักรพรรดิเศรษฐี วัสดุอุปกรณ์สำหรับติดประตู เหล็กแผ่นพร้อมกับเหล็กกล่องประมาณหนึ่งคูณหนึ่งนิ้ว เพื่อที่จะเป็นโครงรับเหล็กแผ่นที่อยู่ภายใน เริ่มแรกนะครับ ช่างเนี่ยก็จะนำเหล็กเนี่ยมาตัดก่อน เพื่อที่จะทำเป็นเฟรมประตูบานใหญ่ ซึ่งเป็นบานที่เป็นบานหลัก จากนั้นเนี่ยก็ตัดแผ่นเหล็กเจาะรูลายจักรพรรดิเศรษฐีและเหล็กแผ่นนำมาเชื่อมต่อ จากนั้นพอบานใหญ่ได้ทั้งบานเสร็จช่างเนี่ยก็จะนำเอาไปอบสี powder coating ซึ่งสี powder coating ที่ลูกค้าเลือกไว้นะครับ ก็คือจะเป็นสีขาวนั่นเองครับและตรงนี้นะครับก็คือพระเอกของเรานั่นเอง นั่นก็คือแผ่นเหล็กเจาะรูลายจักรพรรดิเศรษฐีที่จะนำมาทำประตูบ้านนะคะแผ่นตัวนี้มีขนาด หนึ่งจุดสอง คูณ สองจุดสี่ เมตร ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐาน วันนี้นะครับก็ได้มาทำการตรวจหน้างานหมู่บ้านรัชดานิเวศตรงแถวห้วยขวางนะครับ งานที่จะมาตรวจเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ ห้า ชิ้นด้วยกันก็คือจะมีหน้าต่างเป็นกรอบหน้าต่างเนี่ยสี่บาน พร้อมกับประตูเนี่ยอีกหนึ่งชุด ซึ่งประกอบไปด้วยบานประตูอีกสองบานนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับช่างเนี่ยได้ทำการติดตั้งหน้างานอยู่ทั้งตัวหน้าต่างและบานประตูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปเก็บบรรยากาศการทำงานของช่างและบริเวณโดยรอบกัน ตอนนี้นะครับช่างก็กำลังติดตั้งบานสไลด์ด้านบนอยู่นะครับ แล้วก็กำลังใส่บานประตูพร้อมกับรอติดตั้งบานสไลด์ด้านล่างต่อนะครับ
อ่าตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็อยากถามความพึงพอใจของลูกค้าครับว่าพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
งานเรียบร้อยดีมากครับ แล้วก็ช่างทำด้วยความตั้งอกตั้งใจปาณีตดีครับ มีความแข็งแรงตามที่เรา มุ่งหวังไว้
อ่าถ้าคะแนนเต็มสิบนี้อ่าลูกค้าให้ประมาณแค่ไหนครับ
ถ้าให้หนึ่งถึงสิบก็ให้ประมาณแปดเก้าแล้วกันครับ เพราะว่างานเรียบร้อยดีมาก ก็จะมีนิดๆหน่อยๆที่ยังแบบว่าเป็นรอยเป็นอะไรบ้าง แต่ก็รับได้
อยากจะถามคุณลูกค้าก่อนว่าทำไมคุณลูกค้าถึงอยากจะทำทั้งบานปิดหน้าต่างแล้วก็ตรงประตูครับ
คือแต่ก่อนนะครับ มีสัญญาณกันขโมย เราก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันแน่นหนาขนาดนี้ แต่ตอนนี้สัญญาณกันขโมยมันได้เสื่อมสภาพใช้งานไม่ได้แล้ว
ครับ
เราก็อยากทำให้ มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ
อยากจะถามคุณลูกค้าต่อครับว่ารู้จัก Siampeerless ได้ยังไงครับ
ลูกชายไปทำงานที่นั่นครับ
เอ๊ะแล้วลูกชายเนี่ยเขาคือใครเหรอครับ
เขาเป็นสถาปนิกเพิร์ดนะครับ
เอ๊ะทำไมชื่อมันคุ้นๆนะครับ อ้าวเฉลยก็คือผมนั่นเองนะครับก็คือสถาปนิกเพิร์นะครับวันนี้นะครับก็คือมาทำงานที่บ้านของตัวเองอ่าอันนี้ก็คือคุณพ่อของผมเองนะครับก็อยากจะทำมาสักพักหนึ่งแล้วอ่าก็เลยตัดสินใจทำกับที่นี่ครับนี่คือที่มาของผลงานชิ้นนี้นะครับ และตอนนี้นะครับช่างก็ได้ทำการติดตั้งประตูและหน้าต่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูความสวยงามและความอลังการของประตูแผ่นเจาะรูลายจักรพรรดิเศรษฐีและหน้าต่างที่ใช้ตะแกรงเหล็ก S สิบแปด แล้วทั้งคู่นะครับอบสี powder coating ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ผลงานสวยๆ คุณภาพดีๆเช่นนี้สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท สยามเก้าสิบเก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามสตีลไทยแลนด์ ดอท คอม และสามารถโทรเข้ามาติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า เก้า สี่ ห้า อย่าลืมนะคะ
ยินดีให้คำปรึกษาฟรีที่สยามวิลเลจ แล้วก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามสตีลไทยแลนด์